ดีท็อกร่างกาย วันไหนที่แบบว่าคนแบบสายปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยทานได้เลย ลดบวมลดหน้าท้องลดพุง เมื่อกี้ขอมะนาวแม่ค้ามา นี่ ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งลูกแบบนี้ มะพร้าว2ช้อน มะนาวหนึ่งลูกแบบนี้ ดีท็อกร่างกาย คนมีพุงมีพุงเนี้ยได้เลย นี่นะ บีบลงไปให้หมด จริงๆอ่ะให้กินตอนแบบว่าตื่นมากินเลยน้ำอุ่นยิ่งดีนะ เพราะว่ามันช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญภายในร่างกาย มันจะดึงไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยออกมา burn ออกมาใช้ แต่คือตอนนี้ตื่นตอนไหนก็กินตอนนั้นอีกนะ แล้วก็กินเลยค่ะ มันเป็นมะพร้าวสกัด ออร์แกนิกล้วนๆ สูตรนี้นะ ถ้าทำทุกวันนะแบบมีวินัยนะ3วันลง1โล ลดบวม ลดพุง ลดหน้าท้อง ดีท็อกทุกส่วนของร่างกาย น่าจะไม่บวม แขนไม่บวม ขาไม่บวม ลองทำดูพิสูจน์ตัวเองดูเปรียบเหมือนเราออกกำลังกายนะคะ มันจะดึงไขมันจากชั้นในสุดออกมาใช้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครเป็นแม่หลังคลอดจัดค่ะ มะพร้าวสกัดเย็น